เราเริ่มเบ่งบานเหมือนดังสวรรค์พร้อมใจยินดี ต่อมาฉันได้รู้ความจริง ทุกทุกสิ่งฉันจึงช้ำชีวี รู้เห็นว่าผัวเธอมี ไม่รู้จะทำไงดีเพราะตัวฉันนี้รักเธอแล้วหมดใจ กำของอายในเว้นบอกเธอได้มาบอดพิพานกำของอายในเว้นบอกเธอได้มาบอดพิพานในฮักกันสนีระนางน้ำจรคิดอ่อนตอนละน้ำแต่ไม่เขาลงมัวมัวหักเธอมาแล้วใจใช้แปลงกว่าน้ำมาเห็นมาหูข้างแน่ใจข้างแห่บ่มีมือซ้ำเศร้าหัวเจ้าละมีผู้นั้นเดียงหัวนั้นยังบ่มีวันเป็นเป็นนั่นได้เสียเวลามาออกคำนี้ไม่เฮ็ดให้พี่และเสียหัวพักลาย มารักฉันทำไม รักทำไมรักฉันทำไม เธอก็รู้เธอมีคู่ใจ รักฉันที่เพื่ออะไร มารักทำไม ให้ฉันตรอมตรง ใจ
โอเคนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ คันนี้นะครับ ติดตั้งเป็น sub 12 นิ้วหลังเบาะนะครับ แล้วก็ Power Amp นะครับ เป็นงานของ GTX ทั้งหมดเลย ทั้งขับ sub แล้วก็เสียงกลางนะครับ แล้วก็ pre นะครับ เลือกใช้เป็นงานของ Pack Audio นะครับ คู่หน้านะครับ แล้วก็คู่หลังเนี่ยลำโพงเสียงกลางนะครับ ก็จะเป็น 8 นิ้ว Orion นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็น เสียงแหลมนะครับ เป็นของ Dispatch นะครับ สนใจก็จับจองคิวกันได้นะครับ กับงานติดตั้งคุณภาพสูงจาก Ks Sound ทั้งสองสาขานะครับ Ks Sound กาญจนบุรี และ Ks Sound ชลบุรีนะครับ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ